สวัสดีครับ ผมนายวราทิต ไชยนันท์ ประธานกลุ่มพลเมืองร่วมใจจังหวัดตาก วันนี้วันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2564 ประเด็นสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของอุทกภัย ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ขณะที่เราได้รับข้อมูลนะครับ ข่าวสารว่าอุ้มผาง จังหวัดตากได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ส่วนใหญ่ทุกคน ก็จะมีความสงสัยนะครับ กับสภาพพื้นที่ ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล อย่างน้อยเป็นพันเมตรนะครับ รวมถึงพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่า มีภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ กินพื้นที่ อย่างน้อย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในพื้นที่ราบและแหล่งน้ำเนี่ย มีจำนวนไม่ถึง 5% นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ขอให้เป็น กรณีศึกษานะครับของหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ กรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ ที่จะต้องเข้ามาศึกษาว่า เหตุการณ์เหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร และวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับที่จะร่วม บริจาคและร่วมส่งแรงใจไปยังอำเภออุ้มผางนะครับกับพี่น้องนะครับที่เดือดร้อน ทางกลุ่มพลเมืองร่วมใจนะครับเรามีแนวทางที่จะ เข้าไปทำโรงทานนะครับรวมถึงเข้าไปดูแลเรื่องทำความสะอาดในพื้นที่นะปัญหาในเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างวัวกระบือนะครับไก่หมู นะครับที่ ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะครับรวมถึง กระชังปลานะครับหลายๆที่นะครับหลายๆแห่งของชาวบ้าน โดยเฉพาะในตำบลโมโกล นะครับแล้วก็พืชสวนไร่นาต่างๆที่ ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ปัญหาเรื่องรถยนต์ที่จมน้ำนะครับที่จะต้องมีช่างเข้าไปแก้ไขนะครับควรจะมี ช่างที่มีความรู้ไปดูแลเบื้องต้นนะครับรวมถึงบ้านที่อยู่อาศัย ที่มีความเสียหายจากเรื่องอุทกภัยครั้งนี้โคลนรวมถึง ความสกปรกต่างๆนะครับที่ทางกลุ่มพลเมืองร่วมใจเนี่ยจะหาช่องทางแล้วก็ทีมงานและบุคลากรเข้าไปช่วยดูแลในเบื้องต้นนะครับจนกว่า จะมีการเยียวยาจากภาครัฐเข้ามาอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะขอเชิญชวนพี่น้องสมาชิกกลุ่มพลเมืองร่วมใจ รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจเสริมสุขนะครับ ที่เราทำงานร่วมกันอยู่นะครับก็ ในตามนโยบายนะครับของกลุ่มเรา ปัญหาและความเดือดร้อนของท่านนะครับคืองานของเราเป็นนโยบายที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลเราอยู่ตอนนี้เป็นผู้ที่ วางแนวทางไว้นะครับกับกลุ่มพลเมืองร่วมใจจังหวัดตากนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านแล้วก็ ในโอกาสหน้านะครับเราก็ขอเป็นตัวแทนและเป็น กระบอกเสียงนะครับรวมถึงเข้าไปร่วมยืนเคียงข้างท่านในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับขอบคุณครับ